น้องๆกำลังจะเปิดเรียนแบบ onsite นะคะ
อืม
ทางสปสช.นะคะโดยท่านเลขาสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะนายแพทย์จเด็จ ธรรมทัศน์อารีท่านก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะก็เลยเดินทางไปที่โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์
อืม
เพื่อไปดูการกระจายชุด ATK ก็คือ Antigen Test Kit ซึ่งจำเป็นมากค่ะเพราะว่าต้องใช้ตรวจก่อนที่จะเปิดสอนแบบ onsite
อืม
ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะก็ต้องมีมาตรการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองด้วยนะคะทางโรงเรียนเขาก็จัดสรรชุดตรวจเนี่ยเพื่อตรวจทั้งครูและก็นักเรียนบุคลากรทุกคน แล้วก็มีศูนย์บริการสาธารณสุข 24 บางเขนส่งบุคลากรมาสอนวิธีการใช้ให้กับคุณครูด้วยนะคะ ก็ใช้ครูแกนนำค่ะเป็นคนตรวจให้เด็กๆนะคะถ้านักเรียนผลตรวจมาเป็นลบ ก็จะเข้าสู่พื้นที่เข้าไปเรียนในชั้นเรียนได้ตามปกติแต่ถ้าผลบวก เขาจะมีพื้นที่เขาเรียกว่า School Isolation แยกเอาไว้ต่างหากเลยเพื่อให้เด็กเนี่ยมาพักในพื้นที่ก่อนแล้วประสานทางครอบครัวและศูนย์บริการทางด้านสาธารณสุขเนี่ยมารับตัวเข้าสู่กระบวนการดูแลรักษา นี่เป็นวิธีการนะคะที่ใช้ ATK ในสถาบันการศึกษา
อืม
เพื่อจะได้มั่นใจเพราะว่าเป็นการรวมตัวกันเยอะนะเด็กๆไปรวมกันนะคะคุณคำภูไม่ใช่น้อยๆนะคะแล้วเด็กๆเนี่ยแน่นอนค่ะเขาก็วิ่งซนกันเนาะมีโอกาสที่จะสัมผัสกันมากกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
ซึ่งก็จะกระจายไปในพื้นที่กทมเนี่ยโรงเรียน 1,037 แห่งนะคะ
อืม
เขาได้รับจัดสรรมาทั้งหมดเนี่ย 300,000 ชุดด้วยกัน
ครับ